อ่ะพาพี่น้องมาย่างเล่นนะครับช่วงบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ อ่ะหลังจากที่ผมห่างหายนะครับก็หายบ่อยอีหลีนะครับสิพาไปเบิ่งแปลงมันสำปะหลังของพีวิทย์นะครับเอาแปลงนี้นะครับ ซึ่งแปลงที่แล้วแปลงพุ่นผมได้ทำการอัดคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงนี้เป็นหยังคืองามแท้นะครับ อ่าเหลียวลงมาตั้งเทิงเฮือนนะครับเห็นมันงามอีหลีก็สิพาไปเบิ่งนะครับนั่น อ่ะไปเบิ่งนำกันอุ้ยกล้วยกะเครือใหญ่แท้นะครับอ่ะไปเบิ่งนำกันเลยนะครับผม ตอนนี้ระยะทางนะครับที่ผมเดินมาผมว่าน่าจะ อ่ะห้าร้อยเมตรได้คือกันคิดว่านะครับ เออหยังน้อบาดนี่ มีหอดปลาคอนะครับ ปลาคอบ่ปลาคอเฮือเอ่อขี้กระเดียนใหญ่ <laughs> อ่ะ อ่าพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับแปลงนี้นะครับอ่า เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับอ่าผมก็ได้ไปสอบถามเพิ่นคร่าวๆนะครับมาเมืองแปลงมันสำปะหลังนำกันนะครับพี่น้องเห็นไกลๆแล้วอุ้ยคักแน่นะครับเดี๋ยวไปเมืองไกลๆเลย พอมาถึงแล้วนะครับกะพี่น้องอาจสิสงสัยอยู่ว่าผมสิมาเว้าถึงอิหยังเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ อ่ะ ความแตกต่างนะครับในช่วง ฤดูที่ปลูกนะครับแต่ละช่วงอายุเอ้อบ่แม่นแต่ละช่วงฤดูนะครับจะให้ผลผลิตบ่เท่ากันนะครับ อ่ะผมอาจจะเคยบอกไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็จะมาบอกสู่พี่น้องฟังอีกจักรอบนึงเพื่อให้พี่น้องเข้าใจง่ายขึ้น เพื่อให้พี่น้องเอาไปปรับใช้ในอ่าแปลงมันสำปะหลังของท่านนะครับอยากเปลี่ยนวิธี เฮ็ดแบบใหม่นะครับบ่แม่นว่าลบล้างแบบเก่า ลบล้างสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว เอามาเฮ็ดแบบใหม่บ่แม่นนะครับถ้าเกิดว่าแนวใดที่เฮาเฮ็ดได้ผลผลิตดีนะครับพี่น้องก็คงไว้นะครับส่วนใดที่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันยังบ่ถูกต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่แก้วิธีใหม่นะครับอ่าต้องบอกว่าแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้เป็นของพีวิทย์นะครับของพีวิทย์เพิ่นเองบ่แม่นของผมเด้อนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อใดที่เข้ามาเมืองแล้วนะครับอ่าฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe นะครับให้ครบ หกพัน นะครับผม อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ อ่า อันนี้เป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ มันเดือนสิบเอ็ดนะครับมันจะได้ผลผลิต อ่า ดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับการเฮาเอาใจใส่ดูแลนะครับ อ่าการปรับปรุงสภาพดินนะครับอันนี้ผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ พันธุ์มันก็เกี่ยวคือกันสภาพดินก็เกี่ยวคือกันนะครับดินประเภทดินกับต้นมันสำปะหลังเกี่ยวกันเลยครับถ้าเกิดว่าดินดีแต่เอาพันธุ์ที่บ่เหมาะสมกับดินประเภทนี้เอามาปลูกมันจะให้ผลผลิตบ่เต็มที่นั่นเองนะครับ อ่าความสามารถศักยภาพของท่อนพันธุ์มันอาจจะบ่อ่า เขาเรียกว่าบ่ไปนำกันนะครับผลผลิตมันก็จะได้บ่เต็มที่นั่นเองนะครับ อ่ายกตัวอย่างพันธุ์มันตัวนี้จะเป็นพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับแล้วก็มีอะไรอ่าเกษตรศาสตร์เจ็ดสองปนมานำกัน นะครับ อ่าจากที่ผมดูคร่าวๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะมี เกษตรศาสตร์เจ็ดสองนะครับระยองเจ็ดสองกับคนละอย่างกันเด้อใบเขาจะบ่คือกันนะครับ อ่า ฤดูนะครับฤดูที่ปลูกมันสำปะหลังนี่ ผมเคยบอกไปแล้วว่าฤดูที่จะให้ผลผลิตดีก็คือฤดูที่มีฝนในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนถึงสี่เดือนนี่แหละนะครับถ้าช่วงแรกมันสำปะหลังได้รับน้ำนะครับอย่างสม่ำเสมอหรือว่าเต็มที่เนี่ยเขาจะให้ผลผลิตดีกว่าในช่วงอ่าในมันเดือนสิบเอ็ดหรือว่าเดือนสามเดือนสี่นะครับ อ่ะมันแตกต่างกันอย่างไรได้จังไดก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับน้ำเป็นสิ่งสำคัญบ่แม่นว่าปลูกมันสำปะหลังบ่จำเป็นต้องมีน้ำก็ได้ พืชแต่ละอย่างนะครับพืชเกือบทุกอย่างเลยเนี่ยเขาต้องการน้ำอยู่แล้วในการเจริญเติบโตการสร้างหัวสร้างใบสร้างทรงพุ่มและก็ลำต้น ระบบรากน้ำ นะครับ มันสำคัญเลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรส่วนหลายก็จะไปปลูกในช่วงเดือนสิบเอ็ดเขาบอกว่าอ้าเฮ็ดช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองมันบ่ค่อยมีหญ้าอ่ะมันก็แม่นครับ อ่ามันบ่มีหญ้าแล้วมันสิมีบ่มันบัดนี้นะครับ หญ้าเกิดมันก็เกิดคือกันแต่ว่าเราก็ต้องเอาออกเอาออกให้มันได้อ่าถึงช่วงถึงเวลานะครับยกตัวอย่างเช่นเราเฮ็ดมันอ่าหน้าฝน นะครับแต่ก่อนผมเคยเฮ็ดมันเดือนเจ็ดเด้เดือนเจ็ดนี่จะให้ผลดีกว่าทุกช่วงอายุนะครับเพราะว่าช่วงเดือนเจ็ดนี่จะมีฝนหลาย นะครับ อ่าสมมติว่าช่วงนี้นี่มีแดดออกมาแล้วนะครับ ดินเฮาพอมีความชุ่มชื้นสามารถปลูกมันสำปะหลังได้เฮาปลูกได้เลยช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอปลูกไปแล้วต้นมันเกิดฝนตกลงมาสาร่องมันพี่น้องอาจจะบอกว่า ร่องมันหายมันบ่เป็นตาเฮ็ด อ่าอย่าไปคิดอย่านะนี่พี่น้องก็อย่าไปคิดหลายกับร่องมันนะครับ เขาบอกว่าเนื้อดินอยู่ไสหัวมันก็สิอยู่หันมันก็แม่นครับ แต่ถ้าเกิดว่าสูงแบบเหมือนภูเขาเลย มันก็ขึ้นยากก็ได้หัวมันสิขึ้นไปทางเทิงมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับแต่ว่า รากฝอยนี่เข้าไปได้ทั่วทีปขอให้มันมีดินมีธาตุอาหารนะครับพวกรากฝอยนี่เขาจะไปดูดธาตุอาหารเพื่อลำเลียงเพื่อดูดธาตุอาหารจากดิน ไปสู่ต้นไปสู่ใบไปสู่ยอดนั่นเองแล้วก็ระบบรากนะครับ อ่ะ บอกง่ายๆก็คือเฮาปลูกมันนี่ เฮาอาศัยหัว นะครับได้หัวเราเอาไปขาย นะครับบางคนปลูกมันเอาต้นไปขายได้คือกันครับอันนั้นก็เป็นอาชีพอีกทางหนึ่งนะครับ ยิ่งช่วงนี้นี่ต้นมันสำปะหลังแพงนะครับแพงอีหลีสี่บาทหกบาทมีแล้ว นะครับยกตัวอย่างเช่นพันธุ์มันสำปะหลังพวงเพชร อ่าระยองเจ็ดสอง อ่าอีเหลืองหน่อยก็กำลังสิขึ้นเพิ่นบอกว่าอ่าแพงแล้ว เพราะว่าคนเฮ็ดเด้ นะครับ อ่าแต่เรื่องผลผลิตผมบ่ขอเว้าเด้อ แล้วก็มีพันธุ์อื่นๆที่ผมอาจจะบ่ได้กล่าวมานำนะครับมันก็มีหลายอยู่นะครับ พันธุ์มันสำปะหลังนี่ทุกพันธุ์ให้ผลผลิตดีอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของพันธุ์นั้นๆและก็ความสามารถของเฮานำของคนเฮ็ดนั่นล่ะนะครับของคนปลูกนั่นล่ะนะครับเอาใจใส่ดูแลดีบ่บ่แม่นว่าหญ้าหลายปลูกเอาหญ้าเอ้ยหญ้าขึ้นก็สร้างมันฮอดยามกูก็ถอนคือเก่า นั่น มันสิมันสิบ่งบอกเลยว่าคนเฮ็ดมันสำปะหลังนี่ จะได้ผลผลิตดีบ่ขึ้นอยู่กับคนนำนะครับอ่ะเป็นแนวใดคือว่าแนวนั้นนะครับคนนี่ถ้าเกิดว่าขยัน ถ้าเกิดบ่หมั่นเฮ็ดมันสำปะหลังออกมาแนวใดผมว่า อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านอยู่แล้วเฮ็ดมันสำปะหลังคนประเภทนี้เฮ็ดมันได้อยู่แล้วผลผลิตได้อยู่แล้ว นะครับคนขยันเด้แต่ถ้าคนขี้คร้านเนี่ยโอ้ยกูอยากปลูกมันคือเขานั่นล่ะนะครับอันนี้ผมบ่ได้ว่าพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าความคิดไผความคิดมันมันคิดบ่คือกันนะครับผมก็คิดขี้คร้านคือกันบ่แม่นว่าพี่น้องผมก็ผู้หนึ่งนะครับคร้านคือกันแต่ว่าเราต้องฮึดขึ้นมาสู้เด้ เราต้องมีความรับผิดชอบนะครับ เฮ็ดมันแล้วต้องดูแลจัดการให้ดีวางระบบให้มันดี นะครับอ่าสองเดือนกูต้องเอาหญ้าเด้อเอาหญ้าแล้วกูต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วกูต้องอ่ามีเงินจักหน่อยกูไปซื้ออ่าฮอร์โมนทางใบมาฉีดปุ๋ยทางใบมาฉีด เร่งเอาอ่าธาตุอาหารเข้าสู่ลำต้นให้มันได้หลายขึ้นสร้างหัวให้มันได้หลายขึ้นให้มันน้ำหนักได้ดีที่สุดให้มันหลายที่สุด พอผลผลิตออกมาถ้าเกิดว่าเฮาคิดไปแนวนั้นนี่ผลผลิตดีนี่อ่า การเอาใจใส่ดูแลนี่ สำคัญแล้วก็จะส่งผลต่อผลผลิตเฮาจะได้ กำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเลยสร้างความอ่าเขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายไว้ให้เจ้าของนะครับ อ่า ตั้งไปเป้าหมายไว้ให้เจ้าของก่อนว่าอ่ะกูจะต้องได้สิบตัน กูจะต้องได้ห้าตันนั่น อันนี้คือเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับพี่น้องตั้งไว้โลดแต่ว่าตั้งไว้แล้วก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อบัดคือเฮาย่างไปเรื่อยๆไปจนถึงเส้นชัยให้มันได้ นะครับ เมื่อยก็ต้องไปนะครับอย่าไปหยุดไปเรื่อยๆจนให้มันถึงเส้นชัยนะครับ อ่ะ แล้ว อ่าในช่วงที่เฮาจะเดินไปถึงเส้นชัยนี่มันจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะมีอุปสรรคขึ้นมาหมด อ่าบางคนบอกว่าเฮ็ดมันสำปะหลังนี่เบื่อหน่ายแต่กับโรคทางใบ อ่าเบื่อหน่ายตั้งแต่อ่าจักอีหยังแหน่เข้ามาโอ้ยหลายแนวหลายอย่าง มันพออยู่แล้วบ่รู้ว่าสิพ้ออีหยังแหน่นะครับเฮ็ดมันสำปะหลังนี่อ่ะพวกโรคทางใบก็แม่นโรคทางดินก็แม่น เดี๋ยวหน้าแล้งบ่มีฝนก็แม่นอันนี้คืออุปสรรคเลยครับ แต่ที่นี่เฮาจะจัดการกับสิ่งนั้นๆได้จั่งใดเฮาก็ต้องเตรียมรับมือให้มันได้และก็ต้องยอมรับ อ่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่จะตามมานะครับว่ามีอิหยังแหน่ต้องเตรียมรับมือให้ได้ นะครับ แล้วอ่าหัวข้อที่ผมบอกคือแต่ละช่วงอายุนี่มันจะแตกต่างกันนะครับการดูแลการจัดการก็จะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันแนวใดก็คือถ้าเกิดว่าปลูกในช่วงฤดูฝนมันได้รับน้ำหลายผลผลิตมันจะดีแม่นบ่แต่สิ่งที่ตามมาก็คือหญ้านั่นเองครับเราจะเอามันได้บ่ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วนี่ว่าไงคือขึ้นขึ้นหลังเสือแล้วบ่ต้องลงนะครับ คุมให้มันได้เฮ็ดให้มันได้หญ้ามีบ่จัดการให้มันอยู่นะครับถ้าจัดการอยู่ โอเคผ่านเพราะว่าผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวมีอยู่แล้วหัวได้อยู่แล้วแต่มันจะน้อยจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับธาตุอาหารนำเอาหญ้าแล้วเราก็ต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ต้องใส่ให้มันถูกสูตรเด้ออ่ามีพี่น้องนะครับก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะอยู่บ้านผมนี่ล่ะ อันนี้บ้านพี่น้องอ่าบ้านทางทางเมียเนาะบ่แม่นบ้านเกิดเด้ เพิ่นมาเว้าสู่ผมฟังพอดีมื้อนั้นผมอ่าเห็นเพิ่นใส่ปุ๋ยมันผมก็เลยเข้าไปเมืองนะครับ ฮู้บ่เพิ่นว่าแนวใด อ่าเบ้นเบ้นอัน แม่เอาปุ๋ยอันนี้ไปใส่มันแหมมันมันเป็นหยังคือตายมันเป็นหยังคือเหี่ยว อ่าเพิ่นเว้าในนี้เพิ่นเปิดประเด็นขึ้นมาในนี้ผมก็เลยถามว่าอันเจ้าใส่ปุ๋ยอิหยังครับ เพิ่นบอกว่า ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนั่นแหล้วก็อยากให้มันงามผมก็เลยถามว่ามันจักเดือนแล้วมันกำลังสิสองเดือนใส่ปุ๋ยยูเรียใส่หลายปานใด ก็ประมาณจักสองสามบวงนะครับต้นอ่าต้นน้อยก็ใส่หลายต้นใหญ่ก็ใส่น้อยเพิ่นว่าแนวนี้ ผมก็ <laughs> ผมผมขำในใจเลยเพราะว่า เราเฮ็ดผิดแล้ว เราเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ผมก็เลยถามกลับขึ้นไปอีกว่าจะได้ห้องพื้นบ่ห้องใส่ขี้ไก่แกลบ ทั้งขี้ไก่อัดเม็ดสองอย่างเลยครับ แถมมาใส่ปุ๋ยตัวนี้อีกสามอย่างเลยบัดสามเท่าเลยเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเหี่ยวพี่น้องบ่ต้องหาคำตอบหลาย เพิ่นเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่คือปุ๋ยยูเรียมันมีแค่ธาตุอาหารตัวเดียวคือตัวหน้านั่นเองนะครับสองตัวท้ายบ่มีพี่น้องคิดว่าหัวมันสำปะหลังมันสิมีบ่ครับ แล้วก็มันสำปะหลังเป็นหยังมันคือเหี่ยวเป็นหยังมันมันคือตายก็เพราะว่ามันเข้มเกินเฮาใส่หลายเกินมันสำปะหลังนะครับจะต้องการธาตุอาหาร ต้นหนึ่งผมว่ามันบ่หลายดอกนะครับนักวิชาการเพิ่นจะแนะนำ คันว่าหลายสุดก็ประมาณหนึ่งไร่อ่าหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบพอ นะครับแต่ว่าให้แบ่งใส่เด้แบ่งใส่จากสองเทื่อ หรือว่าบ่แบ่งก็ได้ถ้าพี่น้องมีงบหลายมีทุนหลายซื้อมาใส่เทื่อละสอบหนึ่งต่อไร่แต่อย่าไปใส่อันตัวหนาหลายๆเด้อ สูตรที่นักวิชาการเพิ่นจะแนะนำก็คืออัตราส่วนสองต่อหนึ่งแล้วก็ต่อสามว่าง่ายคือไนโตรเจนสองส่วนฟอสฟอรัสหนึ่งส่วนแล้วก็โพแทสเซียมสามส่วน อ่ะ มันสำปะหลังต้องการธาตุโพแทสเซียมหลายที่สุดแต่บ่แม่นว่าให้ไปใส่ตั้งแต่รองพื้น นะครับการที่เราจะใส่รองพื้นก็คือควรใส่ ให้มีครบสามธาตุด้วยกันนะครับสามธาตุนี้ก็จะอ่าสูตรเสมอแนะนำว่าให้ใส่สูตรเสมอดีกว่าในช่วงรองพื้น เทื่อแรกนะครับก่อนจะปักลงดินก่อนจะปักปลูกท่อนมันนั่นแหละนะครับ อ่าให้ใส่อ่า สูตรเสมอหรือว่าให้มันมีทั้งสามสูตรด้วยกันถ้าเกิดว่าเขาใส่พวกมูลสัตว์น้ำจะดีเลยนะครับกลายเป็นบวกสองไปเลยนะครับ อ่าจากที่อ่า ถ้าเกิดว่าเขาใส่มูลสัตว์ทางเดียว อ่าอย่างเดียวในช่วงรองพื้นเขาจะบ่ให้อ่าประสิทธิภาพบ่เฮ็ดให้เห็นผลในช่วงแรกนะครับเขาก็จะต้องมีการย่อยสลายเฮ็ดให้ตัวปุ๋ยตัวเขาเองน่ะให้มันเก่าแล้วก็กว่าจะนำมาใส่คือต้องใช้ระยะเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนำในปุ๋ยยูเรียน่ะปุ๋ยยูเรียจะไปเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายของมูลสัตว์หรือว่าเศษซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินให้มันเร็วขึ้นกระบวนการพวกนี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับจากที่มันสำปะหลังอาจจะเหลืองในช่วงแรกหรือว่าอ่าปกติที่ขึ้นมายังบ่ทันปานใด ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยนี่ จากที่เขาจะใช้เวลาจาก สี่ถึงห้าเดือนกว่าจะได้ผล ผมว่าอาจจะบ่ถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับพี่น้องก็อย่าอ่านั่นอย่าบอกอย่าว่าให้ผมเด้ออ่าอย่าว่าให้ผม อ่านี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวบ่ผิด อ่ามันต้องพึ่งจากประสบการณ์ ความรู้แน่แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับสามอย่างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยพี่น้องเขามาฟังผมเนี่ยอ่ะอันใดที่ว่ามันดีก็เอาไปปรับใส่อันใดที่ว่ามันดีก็ อันใดที่ว่าบ่ดีก็เว้นไว้ก่อนอ่ะคิดก่อน อ่ะโกลองไปเปรียบเทียบกับอ่าอาจารย์ท่านอื่นดู เพิ่นให้คำแนะนำให้ความรู้แนวใดนะครับ เบิ่งไว้เก็บไว้แล้วก็เอาไปปรับใส่ลงมือปฏิบัตินะครับ สรุปนะครับปลูกมันสำปะหลังทั้งสามช่วงอายุนะครับ มันเดือนสิบเอ็ด มันหน้าแล้งก็คือเดือนสามเดือนสี่และก็มันหน้าฝนมันหน้าฝนจะให้ผลผลิตดีกว่าทุกช่วงอายุเพราะมีน้ำ เยอะนั่นเองนะครับแต่ผลที่จะตามมาเราเฮาก็ต้องรับมือเตรียมรับมือเตรียมเอาหญ้าใส่ปุ๋ยจัดการดูแลให้มันครบทุกอย่างผลผลิตได้แน่นอนครับผมอ่ามีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับคอมเมนต์มากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้มันครบ หกพัน เด้อครับผมอ่ะมีประมาณนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อ่ะอย่างเมื่อก่อนไกลๆเด้ประมาณห้าร้อยเมตรก็เป็นได้ ไกลเติบว่าเสียแนวกินอ่ะเอาไว้ก่อนเมียพอดีเมียเอาลูกนะครับผมกับยางมาเล่นเมืองมันสำปะหลังเขียวๆงามๆ <laughs> มันบ่หายหัวดอก อ่ะประมาณนี้ครับผมยางเมื่อก่อน